งานของผมเป็นงาน อยู่ก่อน ที่ จะมีผู้มาอธิบายปรากฏการณ์ ของบ้านเมือง อย่างเช่น อาจารย์มหาลัยทั้งหลายนั้น เขามีหน้าที่อธิบายปรากฏการณ์ของบ้านเมืองนะฮะว่า เกิดจากสาเหตุใด ก็มาจากสาเหตุการออกลีลาหรือการเล่นการเมืองนั่นเอง ก็แล้วแต่จะเล่นการเมือง ออกลีลาแบบไหนอย่างไรอาจารย์มหาลัยทั้งหลายสามารถอธิบายได้ นะเพราะเขาเรียนมาเขาสามารถอธิบายได้ นะ แล้วสื่อก็จะไปถามอาจารย์ อาจารย์ทั้งหลายก็จะอธิบายเสร็จแล้วสื่อก็มาย่อ ให้ประชาชนได้เข้าใจอีกทีสรุปให้ประชาชนเข้าใจอีกที นั่นคือรูปแบบรายการต่างๆ ที่เรานั่งดูนั่งชมติดตาม นะ อาอาจจะไม่ใช่มาอาจารย์มหาลัยก็ได้อาจจะเป็นผู้รู้ที่ไหนก็ได้ผู้เชี่ยวชาญกันไหนก็มาอธิบายเหมือนกันสื่อก็ไปถามแล้วก็มาสรุปประชาชนก็จะเข้าใจ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นการเต้นที่ปลายเหตุครับผมเรียกว่าเป็นการเต้นเต้นไปที่ปลายเหตุ นะซึ่งทำไมต้องเต้น ก็เพราะมันมีผู้ กำหนดให้เต้นน่ะ มันมีโครงสร้าง โครงสร้างของรัฐเนี่ย ที่เราวางไว้ผิด วางไว้ผิดเพี้ยน โครงสร้างมันกำหนดมาแบบนี้ก็เลยต้องเต้นออกลีลาอย่างนี้ ทีนี้พวกนักการเมืองมันก็เต้นเหมือนกัน นะเพราะพวกนี้มันจะต้อง พวกนักการเมืองมันจะต้อง เต้นไปตามลีลา ตามโครงสร้างให้เต้นแบบนี้ก็เต้นแบบนี้แล้วแต่จะออกแบบ นะก็เต้นกันไปนั่นเอง พอเต้นเสร็จแล้วก็ เต้นแบบถูกหลักตามเกณฑ์ตามตัวบทกฎหมายหรือนอกตัวบทกฎหมายเป็นเทคนิคใหม่ก็แล้วแต่ แล้วอาจารย์มหาลัยทั้งหลายจะมาอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะประชาชนก็ฟังแล้วก็อ๋ออย่างนี้เองอ๋ออย่างนี้เหรอเนี่ยอย่างเงี้ย นะเราจะได้ยินได้ฟังอยู่แต่วนเวียนอยู่กับกลุ่มคน หนึ่งอาจารย์ สอง นักวิชาเกิน สามสื่อสามอันเนี้ยจะออกลีลากัน ฟังกันอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกวันจะมีให้ดูให้ฟังข่าวอย่างนี้ตลอด นะ ทีนี้ก็มาอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มพวก เหมือนนักกิจกรรมอ่ะก็ได้แก่พวกนักการเมือง พวกนักการเมืองนั่นเองนะฮะ แล้วก็พวก ม็อบพวกกลุ่มต่างๆนะ แล้วก็ นักแล้วก็ประชาชนที่ไปเป็นสาวก แล้วจะมีสามพวกนี้ พวกนักการเมืองนะพวกนักการเมืองนะฮะ รวมทั้งสสพวกอะไรเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ย แล้วก็มีพวก อ่าปลุกระดม อ่าพวกปลุกปั่นพวกจัดกลุ่มจัดม็อบอะไรเงี้ยนะ แล้วก็พวกที่ตามพวกสาวกตามอันนี้พวกสาวกประชาชนเนี่ยเป็นสาวกไปตามไปตามไอ้สองอันเนี้ย นะเนี่ยพอตามเสร็จแล้วก็ไอ้พวกนักการเมืองก็ออกลีลาเล่นนี่ครับพอเล่นปุ๊บ ก็จะมีอีกพวกหนึ่งสามพวกมาอธิบาย พวกอาจารย์นะอาจารย์มหาวิทยาลัย แล้วก็สื่อ สอบถาม นะ แล้วก็ อะไรอ่ะ อาจารย์มหาวิทยาลัย อ๋อนักวิชาเกิน อาจารย์มหาวิทยาลัยกับนักวิชาเกินแล้วก็ สื่ออ่า แล้วนักวิชาเกินก็จะเสนอด้วยเพราะเขาเป็นเพราะเขาเป็นนักวิชาเกินเนี่ยก็ต้องเสนออะไรที่มันเกินล้ำไป เกินเกินล้ำไปอ่ะ นักวิชาเกินจะเสนอ ทีนี้คนสี่จำคนหกจำพวกเนี่ย งานผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ผมผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นต้องอธิบายประชาชนให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวเข้าใจว่าเฮ้ยผมเป็นพวก ม็อบไหนอีกแล้วเป็นกลุ่มไหนอีกแล้ว เอ็น จี โอ ไหนอีกแล้วเงี้ย เออท่านจะเข้าใจเป็นอย่างนี้เป็นพรรคการเมืองไหนอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะฮะผมไม่ใช่ ไม่ใช่คนจำพวกหกจำพวกนี้ แต่ของผมนะอยู่ก่อน หกจำพวกนี้เอออยู่ก่อนหกจำพวกนี้เพราะหกจำพวกนี้มันจะเต้นไปตาม ลีลา มันจะเต้นไปตามรัฐธรรมนูญนั่นเองรัฐธรรมนูญมันเป็นแบบไหนมันจะเต้นไปตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญลิขิต นะ ทีนี้งานผมมันอยู่ก่อนรัฐธรรมนูญนะ ก่อนรัฐธรรมนูญ ก่อนที่จะออกลีลา ก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญมากำหนดเป็นโครงสร้าง ของรัฐ งานผมอยู่ก่อน อยู่ก่อนแล้วอยู่ก่อนตรงไหน อยู่ก่อน ที่จะเขียนรัฐธรรมนูญ นะงานผมอยู่ก่อนที่เขียนรัฐธรรมนูญ เป็นงานที่เขาเรียก concept เป็น concept นะเป็นงาน creator เรียก creator ก็ได้เป็นงานอยู่ก่อนจะ ทำโครงสร้างแห่งรัฐอ่ะ เอองาน creator และ creator นี่ มาจากอะไร ต้องมาจากพื้นฐานอีกอันหนึ่งอยู่ก่อนหน้านี้อีกอันหนึ่ง พื้นฐานคือหลักวิชาที่ถูกนั่นเอง อันเนี้ย ซึ่งเป็นสัจธรรม เป็นสัจธรรมเป็นหลักวิชาที่ถูกและเป็นสัจธรรม นะเพราะนั้นเมื่อเอาหลักสัจธรรม แล้วมีหลักที่ถูก มาสร้างเป็นวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์นั้นจึงไปสร้าง รัฐธรรมนูญหรือสร้างมาตรฐานหรือสร้างกฎเกณฑ์ออกมา อ่า สร้างแพลตฟอร์มออกมานั่นแหละ เพราะนั้นงานผมอยู่ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่คิด โดย อยู่บนพื้นฐานของสัจธรรม หมายว่ามีสัจธรรมอยู่สัจธรรมการปกครองบ้านเมืองมี นะแล้วก็เอาหลักที่ถูก ยึดหลักที่ถูกเอาหลักถูกมาเป็นหลัก แล้วจึงผลิต ไอ้วิสัยทัศน์ออกมา เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์มันจะออกมาจาก สัจธรรมกับหลักวิชาที่ถูก จึงได้วิสัยทัศน์ที่ใช่ นะจึงได้วิสัยทัศน์ที่ใช่ ที่มองทะลุ มองเห็นนะมองทะลุ เป็นมรรคนั่นเองถ้าเทียบศาสนาก็คือ ศาสนานี่เขามีอริยสัจสี่ใช่ไหม มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์เราก็รู้แล้วประเทศทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมยากจนอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เหมือนประเทศจีนทำไมมันจนนะ ทุกข์ แล้วก็มารู้ วิธีดับทุกข์รู้รู้ตัวทุกข์วิธีดับทุกข์ทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็ ดับมันยังไงแก้ยังไงแล้วก็ มรรคมรรควิธีวิธีปฏิบัติ นะ ทีนี้ของผมเนี่ย ก็มาต้นเหตุแล้วก็รู้อยู่แล้วประเทศเรามัน ตั้งหลักว่าผิดเพี้ยนที่อยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยเพราะนั้นต้องแก้นะ แก้แล้วก็ดับมันก็จะมีรูปแบบต่างๆออกมา เสร็จแล้วรูปแบบต่างๆที่คิดออกมาเนี่ย มันก็ต้องมาสู่ มรรควิธี มรรควิธีคือแนวทางที่เราจะ เดินไป เพื่อ สร้างมาตรฐานใหม่นั่นเอง สร้างมาตรฐานใหม่ และมาตรฐานนั้นจะส่งผลให้ อ่า ประเทศนั้นนะหรือคนที่มาใช้มาตรฐานนี้แสดงออกมีลีลาที่สง่างามสวยงามไม่ใช่อย่างที่ประเทศไทยมันแสดงลีลากันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยเป็นการเมืองที่บ้าๆบอๆอย่างเงี้ยอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ นั่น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  นั่นคือ ผลระดับนี้เห็นภาพไหมครับตอนอื่น ประชาชนต้องเห็นภาพนี้ก่อนนะ ว่าก่อนที่ที่ท่านนั่งดูทุกวี่ทุกวันติดตามงอมแงมเปิดทุกวันมาเปิดมาก็ต้องเปิดดูรายการคนเนี้ย เนี่ยรายการคนนี้มันก็เหมือนพวกอาจารย์มหาลัยทั้งหลายเป็นพวกนักวิชาการทั้งหลาย แล้วก็สื่อทั้งหลายนั่นแหละที่ท่านนั่งดูอยู่ทุกวี่ทุกวันคือสามสามจำพวกนี้ ทุกวี่ทุกวันที่ท่านนั่งดูเปิดฟังอย่าติดงอมแงมเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นสาวกเขาเนี่ย นะ เอาเป็นเป็นแฟนรายการเป็นแฟนคลับ ส่วนอีกสามพวกแรก ก็จะเป็นพวก ออกลีลาพวกเนี้ยพวกนักการเมือง พวก รับใช้นักการเมืองพวกปลุกระดมอ่า แล้วก็ประชาชนเป็นสาวกเนี่ยประชาชนนั้นไปเป็นสาวกเนี่ยแหละนะนะท่านนั่งฟังอันแรกเนี่ยสามอันแรกเออฟังเลยเว้ย ท่านท่านท่านฟังแล้วก็เอาเลยเว้ยมาฟังผู้ปลุกระดมก็สนใจท่านเลยไปเข้าไง ท่านตอนแรกท่านเป็นแฟนคลับเป็นแค่แฟนคลับอันสามแรกเนี่ยอาจารย์สื่อ นักวิชาการท่านเป็นแค่แฟนคลับ แต่พอมาฟังผู้ปลุกระดมปุ๊บเฮ้ยโหใช่เว้ย เอาไปร่วมเว้ยนะท่านเป็นสาวกละ เป็นสาวกของผู้ปลุกระดมละเป็นสาวกของพวกพรรคการเมืองละเนี่ย นี่เป็นสามพวกหลังนะ ทั้งทั้งหกพวกจำหกจำพวกเนี่ยสามพวกนี้เรียกหกจำพวกเนี่ยผมไม่ได้อยู่ในนี้ ไม่ใช่กลุ่มพวกนี้อย่าจัดผมอยู่ในกลุ่มพวกนี้ผมไม่ใช่ ผมอยู่ก่อนหน้านี้และพวกนี้สามหกจำพวกเนี่ย มันจะเต้นลีลาไปไหนมันเต้นไปตาม รัฐธรรมนูญนะรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญจะมีลีลาให้มันเต้นนะอ่ามีลีลาให้มันเต้น ก็คือโครงสร้างรัฐเป็นแบบไหนมันมันหาวิธีเต้นเองอะนะ ทีนี้งานผมอยู่ก่อนรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญก็คือมาตรฐานนั่นเองเพราะนั้นผมจึงไปสร้างมาตรฐานใหม่มาแทนรัฐธรรมนูญ จึงสร้างมาตรฐานชาติใหม่เป็นแบบชั้นสูงเลย เป็นแบบล้ำหน้าใช้ในยุค เอ ไอ อะ แต่พวกมาตรฐานหรือรัฐธรรมนูญที่เรามีเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ตามกันมาตั้งแต่ คณะ ราษฎรอะโอ้โหตั้งเก้าสิบปีที่แล้วเนี่ยมันก็ยัง เอามาใช้กันอยู่เนี่ยยังเอา concept เมื่อเก้าสิบปีที่แล้วมาใช้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังใช้อยู่ทุกวันนี้เรายังใช้รัฐธรรมนูญสายเผด็จการของคณะราษฎรอยู่มาถึงยี่สิบฉบับแล้ว และยังคิดจะมีฉบับยี่สิบเอ็ดอีก ก็โดยพวกมหาลัยทั้งหลายอาจารย์ทั้งหลายคิดทำกันนะนะเนี่ย พวกพวกพวกไอ้พวกจำพวกที่สามจำพวกที่สองเนี่ยกำลังคิดทำอยู่ นะเนี่ย นะพวกพรรค นะแล้วก็ ม็อบม็อบทั้งหลายแล้วก็พวกนักวิชาเกินทั้งหลายกับอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกหกจำพวกเนี่ยคือคิดทำกันอยู่ ยังคิดจะทำมีรัฐธรรมนูญฉบับยี่สิบเอ็ด ฉบับยี่สิบเอ็ดคุณ ถ้าคุณทำคุณจะกลายเป็นคนโง่เลยนะ อาจารย์มหาลัยทั้งหลายเนี่ยจะกลายเป็นคนโง่เลยขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยผมเป็นชาวบ้านนะ บอกให้รู้ว่าผมเป็นชาวบ้านนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้านจะมาจัดให้ท่านได้เห็นได้แยกได้รู้ได้เห็นว่านี่ความจริงเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วท่านก็รู้เจอเจอกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกกระจงอาจารย์มหาลัยทั้งหลายพวกนักวิชาการทั้งหลายพวกพรรคการเมืองทั้งหลาย พวกปลุกระดมทั้งหลายพวกนี้จะ พยายามผลักดันให้มีรัฐธรรมนูญฉบับยี่สิบเอ็ด ผมบอกว่า ถ้าคุณพยายามให้มี คุณจะเป็นพวกคนโง่ คนโง่แต่ขยันเป็นคนโง่ที่ขยันที่เขาไม่ใช้นะ เขาจะ โดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะ คนที่เป็นเรื่องอ่ะคนที่เป็นมืออาชีพพูดง่ายเขาจะ เคารพคู่ต่อสู้ เขาจะให้เกียรติคู่ต่อสู้ เพราะคู่ต่อสู้คู่แข่งหรือศัตรูเนี่ย มันร้ายกาจยังไงเราจะต้องตามมัน ตามมัน เพื่อทันสถานการณ์ นะต้องตามถือว่าเป็นคู่แข่งสูสี แต่ถ้าเผื่อว่าคู่แข่งท่าน หรือภายในองค์กรท่านมีคนโง่แต่ขยันนะ ไอ้คนโง่ขยันเนี่ยมันทำลายท่านมากยิ่งกว่าศัตรูทำลายท่านนะพอจะเข้าใจที่ผมพูดดีไหมครับ ศัตรูของท่านเนี่ย ไม่ทำลาย คือคนโง่แต่ขยันทำลาย ทำลายมากกว่าศัตรูเอางี้แล้วกันนะเข้าใจเห็นภาพนะเพราะนั้นอย่าอย่ามีขบวนการคนโง่แต่ขยัน ไม่มีใครชอบไม่มีใครต้องการ ดังนั้นประเทศไทยเหมือนกัน ไม่ต้องการคนโง่แต่ขยันจะร่างรัฐธรรมนูญอีกเพราะอาจารย์ทั้งหลาย จะกลายสภาพเป็นคนโง่เลยนะถ้าจะมีฉบับยี่สิบเอ็ดผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะ ผมเป็นชาวบ้านนะครับ เป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่น เป็นผู้เบิกบานเป็นที่พร้อมประชาชนไปปกครองตนเอง เขาเรียกว่าโสดาบันธิปไตย นี่คือฐานะที่ผมเป็นเป็นโสดาบันธิปไตยนะฮะเพราะฉะนั้นแจ้งให้อาจารย์ทั้งหลายทราบว่าอย่าเป็นคนโง่ขยัน ร่างรัฐธรรมนูญนะ เลิกเลิกมีรัฐธรรมนูญเพราะหลักวิชาที่ถูกหรือสัจธรรมที่มีนะ รัฐธรรมนูญเขาไม่นึกถึงเลยการสร้างชาติประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญไม่อยู่ในระบบการสร้างประชาธิปไตยเลย ประชาไอ้ รัฐธรรมนูญไม่ใช่ประชาธิปไตยพูดง่ายรัฐธรรมนูญไม่ใช่ประชาธิปไตย และการเลือกตั้งก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย แค่สองอันนี้อาจารย์มหาวิทยาลัยทั้งหลายเจ๊งเลย พออาจารย์มหาวิทยาลัยจะชูอย่างเงี้ยเฮ้ยต้อง ร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วรีบเลือกตั้ง แค่นี้คุณผิดแล้วอาจารย์มหาวิทยาลัยทั้งหลาย ฟังผมงงไหม ท้าพิสูจน์ด้วยผมเป็นชาวบ้านมาท้าพิสูจน์ด้วยเอาองค์ความรู้ผมเนี่ยมาท้าพิสูจน์อาจารย์ที่เรียนมาจากเมืองนอก บอกไว้เลยว่าผิด นะแล้วผิดไม่มีประชาธิปไตยไม่มีนี่ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญไม่ใช่ประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างประชาธิปไตยด้วย รัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างประชาธิปไตย ไม่มีเลยเข้าใจผิดกันเองทั้งประเทศทั้งประเทศนะเพราะอาจารย์มหาลัยทั้งหลาย กลับลำกันด่วนนะ ไม่มีฮะ นะ แก้ตัวใหม่ปรับตัวใหม่อัปเดตตัวเองได้แล้วนะอาจารย์มหาลัยทั้งหลาย นะ ไม่ใช่ผมมายกตนข่มท่านนะครับ แต่นี่หลักวิชาเขามีทำไมท่านไม่เคารพล่ะเออผมจะถามถามพวกอาจารย์ทั้งหลาย หลักวิชาเขามีและเป็นสัจธรรมด้วยทำไมท่านไม่เคารพ ทำไมท่านไปยึดถืออะไรที่มันผิดกันอยู่เนี้ย ก็เลยเป็นขบวนการคนโง่ขยันร่างเลือกตั้ง เพราะการสร้างชาติประชาธิปไตยไม่มีเลยรัฐธรรมนูญไม่มี การเลือกตั้งก็ไม่มี เนี่ยวันนี้เดือนตุลาวันนี้วันที่สองอีกไม่กี่วันก็จะสิบสี่ตุลาใช่ไหม ไอ้สิบสี่ตุลานั่นแหละเป็นตัวทำให้ผิด ทำให้คนไทยทั้งประเทศเข้าใจ ตอนล้มล้มทหารได้นี่ถูกต้องแล้วนะนักศึกษาล้มทหารได้ถูกต้องแต่ล้มเสร็จแล้วนะกลับไปรีบโหยหา รัฐธรรมนูญแล้วก็รีบเลือกตั้งนั่นมันทำให้คนไทยเข้าใจผิดทั้งประเทศว่า ประชาธิปไตยต้องร่างรัฐธรรมนูญแล้วเลือกตั้งแล้วก็ยึดถือกันมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้นี่แหละท่านเข้าใจผิด ผมเป็นชาวบ้านมาแจ้งให้ทราบให้อาจารย์มหาลัยทั้งหลายทราบว่าเข้าใจผิดนะเพราะคุณไปยึดตามในวันสิบสี่ตุลา ผมพูดอยู่นี่เป็นวันที่ สองตุลาและผมก็เป็นคนวันสิบสี่ตุลาด้วย วันที่สิบสามอ่ะ ผมเนี่ยไปอยู่ สิบสามเป็นเคลื่อนที่มาล้อมวังในหลวง ล้อมวังในหลวงมันแยกเป็นสองสายสายหนึ่งไปทางไอ้ไอ้สวนสัตว์สายหนึ่งมาทางไอ้ทางรถไฟ ผมมาทางรถไฟนะ ถามว่าผมไปอยู่ตรงนั้นทำไม ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องอะไรหรอกตอนนั้นยังเป็นเด็กก็คือ เรียนช่างกลช่างกลนนท์น่ะ ปกติเด็กช่างกลกับช่างไม้มันตีกัน เออเราตีกันประจำเด็กเพราะว่ารัฐบาลมันโง่ต้องเรียกรัฐบาลมันโง่ เด็กมันมีพลังแต่ไม่ไม่สร้างสนามไม่สร้างอะไรให้เด็กไปใช้ สร้างสรรค์ นะ ไม่มีเลย นะเด็กมันไม่รู้จะทำอะไรไม่มีพลังเหลือก็ ใส่เสื้อไม่ตรงกันอักษรไม่เหมือนกันซัดกันพลังมันเหลือ แกแกเป็นช่างไม้ช่างเหล็กเว้ยซัดกันมันตีกันตลอด นะ พอตีเสร็จแล้วพอมันโตเป็นผู้ใหญ่มาเจอทำงานเจอกันก็ขำหัวเราะนะก็แค่นั้นเองเข้าใจยัง แต่ว่าแต่ว่ามันมัน มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นนะเข้าใจนะนะ ทีนี้มันก็ มีวันหนึ่งมันไม่ตีกันละเออทำไมไม่ตีกันอ่ะ เพราะว่านักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์นี่แหละเฮ้ยขอร้องเฮ้ยเลิกตีกันมานี่ พลังที่เหลือมานี่มาช่วยมาเสิร์ฟอาหารมาเป็นอะไรมาหนุนพูดง่ายเราเป็น นักศึกษาชีวะก็ไปช่วยเขา ไปช่วยพวกพวกพี่ๆนักนักศึกษากำลังต่อสู้กับพวกทหารเราก็เลยไปช่วยกันเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าอะไรแล้วก็นั่งฟัง ฟังก็เออมันก็ไม่เคยได้ยินฟังก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเออมันก็แปลกดีฟังก็มันใหม่ดี แต่ฟังก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะไม่รู้เรื่องอะไรยังนุ่งขาสั้นอยู่ เป็นปีที่ผมเรียนช่างกลนนท์ยังปีแรกยังนุ่งขาสั้นอยู่นะ เออยังนุ่งขาสั้นอยู่เลย นั่นแหละก็ไปร่วม ปีสองมั่งปีสองจำไม่ค่อยได้แล้วนะไปร่วมกับพวก ไอ้นักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์นี่แหละครับ ไปก็ไป นั่นแหละครับแล้วก็ถูกตีตกน้ำรอดชีวิตมาได้ก็โอ้โหบุญ ผมเนี่ยสิบสี่ตุลาคนสิบสี่ตุลาอายุตอนนี้หกสิบแปด